มาพูดถึงเรื่องของราคามันสำปะหลังกันบ้างต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าตอนนี้ราคามันสำปะหลังเนี่ยค่ะคุณผู้ชมราคาพุ่งเลยนะที่สำคัญผลผลิตยังเป็นที่ต้องการในตลาดต่างชาติกันด้วยนะคะเอาไปดูเรื่องของมันสำปะหลังกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าแนวโน้มสินค้าเกษตรไทยเนี่ยหลายชนิดมีราคาสูงอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะมันสำปะหลังถึงแม้ว่าปีนี้ผลผลิตออกสู่ตลาดแล้วกว่า
ครับ
15 ล้านตันแต่ว่าราคาหัวมันสดเชื้อแป้ง 25% ยังสูงถึงกิโลกรัมละ3 บาท 10 สตางค์ถึง3 บาท 45 สตางค์หลังมีคำสั่งซื้อจากต่างประเทศเข้ามาแบบต่อเนื่องเลยเพื่อนำไปผลิตเป็นแอลกอฮอล์หรือพลังงานทดแทนรวมถึงอาหารสัตว์อาหารคนแล้วก็สินค้านวัตกรรมด้วยที่มีมูลค่าเพิ่มอย่างเช่นกระดาษบรรจุภัณฑ์ค่ะโดยทางด้านของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เป็นประธานเปิดงานประชุมสัมมนามันสำปะหลังโลกปี 2566 ที่นครราชสีมานะคะซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมีการเจรจาจับคู่ธุรกิจและลงนามซื้อขายมันสำปะหลังล่วงหน้ากับประเทศผู้นำเข้าคือจีนฮ่องกงแล้วก็ตุรกีด้วยรวม2ล้านตันเทียบเท่า 4.76 ล้านตันค่ะหัวมันสดมูลค่ากว่า 20,000 ล้านบาท
ครับ
หลังจากไทยได้ลงนามกับฟิลิปปินส์ก่อนหน้านี้ก็เท่ากับว่าไทยเนี่ยสามารถสร้างเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศได้มากกว่า 40,000 ล้านบาทนะ สร้างความมั่นใจให้กับราคาหัวมันสดว่าเดี๋ยวจะต้องปรับตัวสูงขึ้นแน่นอนค่ะโดยไทยเราให้ความสำคัญกับมันสำปะหลังเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าเป็นพืชที่มีการปลูกมากเป็นลำดับที่ 3 ของโลกนะคะ ไทยเนี่ยปีละ 30 ล้านตันมีเกษตรกรกว่า 500,000 ครัวเรือนที่เขาทำไร่มันสำปะหลังส่วนการส่งออกมันสำปะหลังเราส่งออกมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม